ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่กศน.ตำบลบกอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูกศน.ต้นแบบนะครับซึ่งเขาทำไว้ได้สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดู บริเวณรอบๆกันเลยครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับที่ทางกศน.ตำบล บกอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษได้ทำไว้นะครับซึ่งก็ สวยงามแล้วก็สามารถนำไป บริโภคได้จริงๆนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวอย่างเช่นนี้ก็เป็นคะน้านะครับผักขึ้นช่ายนะครับ ข้างในมีหลายอย่างเลยครับคุณผู้ชมครับทั้งผักชีตะไคร้นะครับ ผักคะน้านะครับคุณผู้ชมเยอะเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหทำไว้ได้ดีทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินไปดู นี่ครับผมพาทุกท่านเดินมาดูข้างในนะครับตรงนั้นก็จะเป็นผักบุ้งนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับบอกวิธีการปลูกคะน้าไว้อย่างดีเลยนะครับดีมากเลยนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ผักบุ้งนะครับส่วนทางด้านโน้นก็เป็นคะน้านะครับตรงนี้ผักชีนะครับที่แก่แล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นที่พักนักอ่านนะครับส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบลบกอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็มีหนังสือเตรียมไว้ ให้ประชาชนบุคคลทั่วไปมานั่งอ่านได้นะครับเป็น มีกระท่อมไม้ไผ่แล้วก็มีหนังสือเอาไว้อย่างดีเลยครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ แหม่ทำได้ดีทีเดียวครับกศน.ตำบลบกอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มอาชีพการแปรรูปอาหารขนมนะครับซึ่ง ชาวบ้านก็ กลุ่มอาชีพนะครับก็เตรียมมามาไว้แล้วครับมีเป็นของฝากนะครับนี่ครับเตรียมไว้แล้ว กลุ่มอาชีพการทอผ้านะครับของตำบลบกนะครับนี่ครับมีผ้ามีตะกร้าสานมาไว้อย่างสวยงามเลยครับ กลุ่มอาชีพจักสานนะครับพรมเช็ดเท้านะครับ